สวัสดีครับ เอ่อ เดี๋ยววันนี้ผมทำวิดีโอนี้ขึ้นมาผมจะขอ จะขอรับไอตัว แคตตาล็อกไอตัว price list ราคาของไอตัวอุปกรณ์นะครับ ถ้าเกิดมีเซลล์หรือมีร้านค้ามีซัพพลายเออร์ร้านไหนที่เข้ามาดูเดี๋ยวรบกวนแนบ แคตตาล็อกไอพวก price list สินค้าให้ผมด้วยผมจะได้เอามาอัปเดตให้ท่าน เวลาเลือกเนี่ย ท่านก็ list ไอตัวอุปกรณ์ของท่านก็จะมาอยู่ในนี้ แล้วก็ไอตัวราคาของท่านมันก็จะมาโชว์ในนี้ นะครับ ไอเบื้องต้นเนี่ย ผมทำรูปแบบไว้อยู่ รูปแบบของบานสวิงเนี่ย ไว้หลายรูปแบบพอสมควรก็ประมาณเกือบยี่สิบรูปแบบได้ก็ ประมาณประมาณที่เห็นนี่แหละ รูปแบบก็คงมีประมาณนี้ แล้วก็ไอตัว ตรงนี้ผมเพิ่ม ผมเพิ่มคอลัมน์มาคอลัมน์หนึ่งพอดีมี พอดีมี พี่ท่านหนึ่งเขา ชมแล้วเขาบอกว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเขาอยากรู้ว่าเขาจะใส่ราคาเขาจะใส่ ตรงไหนได้ผมก็อ่ะผมเพิ่มให้ให้อีกหนึ่งช่อง เอาไว้ให้ท่านคีย์ตรงนี้ก็จะสมมติท่านจะขายเท่าไหร่ท่านท่านก็คีย์เป็นเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้วเดี๋ยวมันก็ จะบอกท่านที่ตรงนี้ อ่ะเบื้องเบื้องต้นก็ วิธีการเหมือนเดิมก็คือท่านก็แก้ได้เฉพาะในช่องสีชมพู อ่ะอันดับแรกอย่างสมมติผมเลือก type เป็นประตูบานคือในนี้ก็จะมีหลาย type ตามที่เปิดให้ดูเมื่อกี้แหละก็ สมมติผมเลือกเป็นประตูบานนี้ บานสวิงคู่ ความกว้างสัก เมตรเก้าสิบ เอ่อไอตัวชุดประตูเนี่ยเวลาท่านกรอกตรงนี้แล้วเนี่ย อ่ะโอเค ความกว้างสักเมตรเก้าสิบความสูงสักสองเมตรห้าเซน เวลาที่ท่านกรอก ไปแล้วเนี่ยรบกวนมากรอกตรงนี้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันมีประตูที่มันมิกกับช่องแสงเนี่ย ตรงเนี้ยก็คือขนาดความกว้างของประตู อันนี้คือขนาดความสูงของประตู แต่ว่าเวลาท่านคิดช่องแสงเนี่ยสมมติอ่าอันนี้ผม สมมติช่องแสงไทยเนี้ย เวลาท่านกรอกตรงเนี้ยคือท่านกรอกความกว้างตั้งแต่ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้จนถึงตำแหน่งนี้ ความสูงก็คือความสูงตำแหน่งนี้ถึงตำแหน่งนี้ แต่ว่าความกว้างตรงนี้คือความกว้างของประตูบานเนี้ยบานเดียวเนี่ยแล้วก็ความสูงบานเนี้ย เพราะฉะนั้นรบกวนเวลากรอก ขนาดรวมแล้วรบกวนมากรอกขนาด บานประตูตรงนี้ให้ผมที แล้วก็ อ่ะผมกลับไปเลือกไทยเดิมเมื่อกี้พอเรากรอกขนาดไว้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็มาเหมือนเดิมเลือกสีเอเลือกความหนาอลูมิเนียม เลือกสี ชุดบานสวิงหนาเท่าไหร่อ่ะในนี้ผมก็มีให้ท่านเลือก สามรายการเอาเอาเป็นสักสองมิลก็พอ กระจก กระจกใสหกมิล อุปกรณ์ใช้เอ่อราคาอุปกรณ์ยังไม่ใช่ราคาจริงนะครับผมใส่เป็นตุ๊กตาไว้ อุปกรณ์ผมใช้ของ วี วี พี แล้วกันมือจับของ วี วี พี แล้วก็ตรงนี้ ท่านมาดูตรงนี้นิดหนึ่งคือตรงเนี้ยธรณีสวิงก็ท่านดูเอาจะใช้ความหนาที่เท่าไหร่ กล่องแจ็ค ผมก็ใช้ประมาณนี้ ฝาแจ็คก็ ใส่ไปก่อน คิ้วคิ้วสวิงก็มี หนึ่งมิล หนึ่งจุดสอง มิลคิ้วเทเล็กเทใหญ่ตรงเนี้ยมันไม่ได้ใช้ก็คือ ไอ้บานเนี้ยไม่มีไม่มีใช้รายการตรงนี้ก็ไม่ขึ้นแต่ว่ามันจะไม่มีขึ้นเวลาที่มันเป็นชุดอื่น อันนี้ผมก็ใส่ไว้ พอเสร็จขั้นตอนตรงนี้แล้วท่านก็ไปดูว่าเอ๊ะแล้วบาน เนี่ยท่านจะคิดกำไรเท่าไหร่ท่านก็ตรงเนี้ยในช่องเนี้ยท่านสามารถคีย์ลงไปได้เลยสมมติว่าท่านบอกว่าคิดแค่สิบคิดกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านก็คีย์เป็น สิบกด enter ก็จะได้ราคาตรงนี้ออกมา แล้วก็ วิธีการคิดก็เหมือนเดิมท่านก็ลองเช็คดูว่าตรงเนี้ยมีกล่องเรียบอยู่สี่เมตร ธรณีสวิงสิบสองเมตรกล่องแจ็คสิบสองเอ้ยโทษทีโทษที ธรณีสวิงเมตรยี่กล่องแจ็คเมตรยี่ฝาแจ็คเมตรยี่เสาสวิง แปดเมตรยี่สิบอย่างเงี้ยท่านก็ไปลองเช็คดู ว่าเอ๊ะมัน คำนวณมาถูกหรือเปล่าแล้วก็ กระจกใส ฟุตละสิบแปดบาท เดี๋ยวละเดี๋ยวไอตัวสเปคตรงเนี้ยเดี๋ยวผมรอความอนุเคราะห์จากเซลล์แล้วกันว่าเออซัพพลายเออร์ มีท่านไหนแนบ แคตตาล็อกสินค้าแนบ price list ให้ผมเดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตแล้วก็ พอมันสมบูรณ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งไฟล์เนี่ย ให้ท่านได้ใช้กัน นะครับ เอ่อแล้วก็รูปแบบผมก็มีอันนี้คือช่างทั่วไปรู้อยู่แล้วแหละว่าเอ้ย อุปกรณ์แต่ละ ชื่อที่เรียกอ่ะมันเป็นยังไงแต่ คือวิดีโอชุดเนี้ยที่ผมกำลังทำขึ้นมาเนี่ยผม อยากที่จะให้แบบบางคนหรือคนเกี่ยวข้องใน สายงานอลูมิเนียมนี่แหละอย่างพวก ตำแหน่งที่เขาไม่ใช่ช่างเทคนิคบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้กล่องเรียบคืออะไร กล่องแจ็คคืออะไรคิ้วรอยเทเป็นยังไง ก็เลยมีรูปตรงเนี้ยเอาไว้ให้ ท่านเหล่านั้นเลยดู นะครับแต่สำหรับช่างโอ้ไม่จำเป็นฉันรู้แล้วอะไรอย่างนั้นก็ก็ก็ไม่เป็นไรท่านก็ไม่ต้องดู ก็โอเค ก็ เบื้องต้นก็คงประมาณนี้แหละ คอนเซปต์ก็เหมือนเดิม ประตูสวิงคิดบานละหกร้อยห้าสิบ ช่องแสงเล็กคิดบานละห้าร้อยห้าสิบ ช่องแสง ใหญ่คิด บานละสองร้อย ค่าใส่กระจก ก็เหมือนเดิม ก็ท่านก็มาดูเอาตามความหนา ที่จริงตรงเนี้ยผมอยากให้ช่างหลายๆท่านคอมเมนต์ด้วยซ้ำว่า เอ๊ะ บานสวิงท่านติดอยู่ช่องละเท่าไหร่ ช่องแสงบานละเท่าไหร่ กระจกใส่ฟุตละกี่บาท พอดี ตั้งแต่ส่งไฟล์ให้ ท่านใช้ประมาณสัก เกือบ ร้อยกว่าอีเมลแล้วเนี่ย ไม่มีใครให้ข้อมูลตรงนี้ผมกลับมาเลย ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวผม ก็เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้ให้มันสมบูรณ์ต่อไปแล้วกัน ขอบคุณมากครับ